สวัสดีค่ะ YuiLund นะคะ วันนี้ก็มาเที่ยวป่าค่ะ พี่ไก่นะคะพามาดูกล้วยไม้ค่ะ ที่พื้นที่ป่าสงวนนะคะ ที่ชื่อ Tosteberga นะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะลงลิงก์แล้วชื่อไว้ให้นะคะ ก็มาดูกล้วยไม้นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าค่ะ ก็ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ ตรงดอกนะคะจะมีจุดนะคะก็กล้วยไม้ชนิดนี้นะคะ ก็เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาค่ะ แล้วก็ค่ะวันนี้ยุ้ยก็มากับพี่ไก่นะคะ แล้วก็จะ มาพูดคุยกับพี่ไก่ถึงเรื่องกล้วยไม้ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าค่ะ พี่ไก่คะอันนี้ช่วยให้พี่ไก่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่ามันชื่อว่าอะไร
อันนี้ น่าจะเป็น ängs vad heter den ängsnycklar เพราะว่า
อืม
แต่ถ้าคน
ใบไม่มีจุดเหรอ
ใบไม่มีจุด แต่ถ้าคนสนใจต้องไปเช็คเอาเองนะคะ เพราะว่ามันคือเขาบอกว่าในย่านนี้หาได้สองชนิดคือ sankt per nycklar กับ ängsnycklar เขาแตกต่างกันที่ใบ อันนี้ใบไม่มีจุด พี่ก็เลยโมเมเอาว่ามันคือ ängsnycklar เมื่อเทียบกับต้นนี้
อืม อ่า
เห็นไหม ใบมันเป็นจุด
อืมแล้วลักษณะดอกมันต่างกันไหมอะ
แซงแพร
สีซีดกว่า
เฮ้ยบางตัวมันก็เป็นจุด เอาเป็นว่าถ้าสนใจไปเปิดตำราดู
อืม
เพราะว่ามันมีแบบ subspecies เยอะมาก
ค่ะ แล้วอีดอกไม้พวกนี้ค่ะมันขึ้นราวๆเดือนไหนคะ
ฤดูใบไม้ผลิค่ะ กลางๆใบไม้ผลิ
ตอนนี้ก็พฤษภา
พฤษภามิถุนากรกฎา
อืม
พอถึงช่วงกรกฎาเขาก็จะ ติดเป็นเม็ด แล้วก็ เม็ดมันก็ร่วง ต้นใหม่ก็จะขึ้นมาปีหน้า
อืม แล้วเราหาดูได้ที่ไหนคะแบบเนี้ย
พื้นที่ที่เป็นหินปูนค่ะ อันนี้เรามาที่สโกนา
ก็คือมันจะมีก้อนหินแบบเนี้ยเหรอ
มันต้องดูว่า ในดินมีแร่ธาตุอะไร เขาชอบพื้นที่ที่เป็นหินปูนไม่ใช่ขึ้นที่ก้อนหิน เข้าใจไหม
ค่ะ
อืม
แล้วหมายถึงว่าแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ
เรามาริมทะเลค่ะริมทะเลเป็นพื้นที่
พื้นที่อนุรักษ์
สงวน
ป่าสงวน
ซื้อพื้นที่สงวนเล็กๆไม่เล็กหรอกใหญ่เหมือนกัน
แล้วมันมีทั่วสวีเดนปะ
คือ มีทั่ว
อีกล้วยไม้แบบเนี้ย
มีกล้วยไม้นี่มีทั่วแต่เราต้องรู้แหล่งอย่างที่บอกกล้วยไม้เขาจะชอบพื้นที่ที่เป็นดินเขาเรียกอะไรดินหินปูนเรียกไม่ถูก Kalk นั่น
ในภาษาสวีเดนเรียกว่าคาร์
svenska kalk อย่างที่สโกนาที่เยอะๆก็คือจุดนี้ นาทูลูสโวอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ที่ใน Kristianstad
มันชื่อว่าโทสเต
Tosteberga
เบีย
อ๋อและอีกที่หนึ่งในสโกนาที่มีเยอะๆคือคุงสมาร์เกนอีลูน
อืมอืมที่ลุนเป็นสนามกอล์ฟ
อืม
ก็ถ้าจะไปดูก็ระวังนิดนึงนะคะระวังหัว เพราะว่ากอล์ฟลูกกอล์ฟอาจจะร่วงใส่หัวได้ แล้ว อันนี้ได้ข่าวว่ามันเป็นอะไรนะ
Fridlyst
คือภาษาไทยเรียกว่า
สงวนค่ะกล้วยไม้ทุกชนิดในสวีเดนห้ามเก็บห้ามขุดดูแต่ตามืออย่าต้อง มือต้องได้แต่ห้ามเด็ดห้ามขุดถ่ายรูปได้ เพราะว่า กล้วยไม้เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถมีอายุได้ถึง 30-40 ปีมันอยู่ตรงนี้ปีหน้ามันก็ขึ้นมาอีก
อืม
เวลาดอกนี่เขาจะเป็นพอแก่เขาจะเป็นเม็ดเม็ดเขาก็จะร่วงแล้วก็จะขึ้นต้นใหม่มาอีก ของสวยๆต้อง ปล่อยไว้ให้อยู่คู่โลก
ถ้าเราเด็ดไปแล้วอะถ้าสมมติว่าเด็ดเนี่ยจะโดนปรับเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่เคยสังเกตไม่เคยเช็ค
แต่คนสวีเดนเขาไม่ทำกันหรอก
เขาไม่ทำกันหรอก
เขาเรียนมาเขาเรียกอะไรนะ
อืม
เขาเรียนแล้วก็เรียนรู้แล้วก็รักธรรมชาติอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำ
อืม
นอกจากว่า สัตว์ถ้าบางทีเรามาเห็นมันหักอยู่เงี้ยอาจจะเป็นแบบสัตว์หรืออะไรที่ทำไว้
อืม
อืม
ห้ามเก็บไว้ดูเองไอ้ดอกนี้ก็เก็บไม่ได้นะคะที่ขึ้นตามธรรมชาติ
มันดอกอะไรอ่ะอันนี้ก็สงวนเหรอ
อันนี้ก็สงวน gullviva
พี่ไก่หันหน้ามาหน่อยหันหน้าดอกไม้ <laughs> หันหน้าดอกไม้โอเค
ฮาปี้เหรอ อืม
เราไม่รู้นะเราคิดว่าเป็นดอกหญ้า
ก็ดอกหญ้าแหละห้ามเก็บเหมือนกัน
ถ้า แต่ห้ามเก็บถ้าเราไม่รู้มาก่อนจากพี่ไก่บอกเราก็อาจจะเก็บกลับบ้านนะเนี่ย
อืม เออแล้วก็มึน
เราก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีออกไปก็ มันก็ว่าเออดอกหญ้าก็เก็บกลับบ้านเพราะว่าบางทีดอกหญ้าชนิดอื่นเนี่ยก็เห็นคนสวีเดนเขาเก็บไปบ้านไปใส่ใจกันเราก็มึนๆ
ใช่
คิดว่าเก็บได้ทุกดอก
บางทีมันขึ้นที่สนามหญ้าใน park นะคะ ลองถามคนสวีเดนคนแก่ๆเก็บได้เปล่าแกสั่นหัวอย่าเก็บดีกว่าแกว่างั้น
อืม อืม
อืม สนใจกล้วยไม้ก็ออกมาดูในธรรมชาติ ช่วงเวลามันแค่สั้นๆเท่านั้นเอง
สวย ราวๆเท่าไหร่อ่ะ
กี่เดือน ก็ พฤษภามิถุนากรกฎาหมดจากนี้ก็หมดละ รอใหม่ปีหน้า
มันสวยมากอ่ะวันนี้เราก็มาถ่ายรูปเล่นกันก็มีคนสวีเดนมาดูเยอะแยะมากมายแล้วก็ฝนตกด้วย
หนาวด้วย
หนาวด้วย
เสื้อเปียกไปหมด กางเกงเปียกไปหมด
สวยมาก ค่ะเดี๋ยวก็จะให้ดูลักษณะภูมิประเทศรอบๆนะคะที่เราเห็นกล้วยไม้นะคะ เห็นไหมคะว่าสีชมพูเยอะมาก ตรงนี้นะคะเป็นดงใหญ่แล้วก็จะมีดอกสีเหลืองอย่างที่เห็น จะให้ดูกันนะคะ เห็นไหมคะที่มันเป็นสีชมพูชมพูนั่นคือใช่หมดเลยนะคะ อันนี้ แล้วก็เมื่อกี้ที่ยุ้ยมุมตรงนี้นะคะเมื่อกี้นี้ที่ยุ้ยถ่ายวิดีโอที่พูดคุยกับพี่ไก่เมื่อกี้นี้ ค่ะว่างๆถ้ามีโอกาสนะคะก็ลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตค่ะยังไงยุ้ยก็เดี๋ยวจะ แปะชื่อไว้ให้นะคะว่าชื่อว่าอะไรและสถานที่ที่มาชื่อว่าอะไรนะคะเผื่อว่าใครอยู่ใกล้ๆนะคะจะได้ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มาเที่ยวชมกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกโซนนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางที่เดินไปนะคะ ก็ยังไงเข้ามาในป่าก็ ระมัดระวังนิดนึงนะคะเวลาเดินก็อย่าไปเหยียบเขาบางทีเขาก็มีต้นนะคะแต่ว่าไม่ได้มีดอกแล้วก็เวลาเข้ามานะคะก่อนที่จะเดินเข้ามาพวกในป่าสงวนอะไรเงี้ยค่ะก็ควรที่จะอ่านป้ายให้ดีนะคะก่อนที่จะเข้ามา แล้วก็สำหรับคนที่มีสุนัขนะคะบางที่บางพื้นที่อะไรอย่างนี้ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะอย่างเช่นที่ยุ้ยมาตรงนี้นะคะมันก็จะอยู่แบบว่า เป็นทุ่งหญ้าด้วยที่เขาใช้เลี้ยงวัวค่ะเขาก็จะมีป้ายเตือนว่าช่วงที่วัวเขาแบบว่ามีลูกอ่อนอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่ควรที่จะพาวัวเข้ามาค่ะ เพราะว่าเขาก็ คนเดินเข้ามาไม่เป็นอะไรค่ะแต่ว่าพอเขาเจอหมาอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็คิดว่า เขาก็จะตกใจหรือไม่ก็จะทำร้ายได้ค่ะที่เขาเขียนป้ายเตือนไว้ นะคะ หน้าปากทางเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็ฝนตก แล้ว แต่ว่า ก็ไม่แรงมากนะคะก็มาดูกล้วยไม้สวยๆกัน บรรยากาศดีมากๆค่ะแบบว่าพอฝนตกแล้วแบบมันชุ่มชื้นแล้วก็ มี หยดน้ำเล็กๆนะคะถ่ายรูปสวยมาก ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ ตรงนี้เยอะมากแล้วก็มีต้นที่ไม่มีดอกด้วยก็ต้องระวังนิดนึง ส่วนอันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ชัดเจนมากสองต้นนี้ ต้นที่อยู่ด้านหน้า นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามันจะใบมันจะมีจุด ส่วนต้นด้านหลังนะคะ ใบมันจะไม่มีจุด ให้ดูลักษณะดอกยุ้ยก็เห็นว่าเขาไม่ต่างกัน สีก็เหมือนกัน นะคะ เยอะมากค่ะ แบบว่าไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็อยู่ในป่ามันสวยกว่า ยุ้ยว่าวิวสวยกว่าที่สนามกอล์ฟ ที่พี่ไก่ได้บอกชื่อไปเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ลุน ตรงนู้นก็เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ถ้าทางก่อนหน้านี้จะสวยมีวิซิปปะเยอะ นี่นะคะ สวยมากเยอะมาก นี่ก็เป็นใบจุดๆเช่นกัน อันนี้พี่ไก่ก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ พี่ไก่ เป็นไงบ้างคะ
ฝนตกค่ะ ถ้าฝนไม่ตกคงจะมีความสุขกว่านี้
โอ้ยตอนนี้ก็มีความสุขนะ เยอะมากตรงนี้ สุดๆ ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
หนูว่าวิวสวยกว่าที่ลุนนะ
เยอะบอกแน่นอน เยอะมาก
เยอะมากไม่รู้จะถ่ายรูปมาไหนก่อนเลย <laughs> อันนี้ก็จะให้ดูลักษณะภูมิประเทศโดยกว้างๆอีกทีนึงนะคะ ก็ ตรงนี้ก็ยังมีกล้วยไม้อยู่ ข้างหน้าก็มีอีกเหมือนกันค่ะ เยอะมาก นั่งถ่ายรูปแบบว่าไม่อยากเดินไปไหนเลย <laughs> เยอะมากๆ สวยงาม มีอันนั้นด้วย อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ พี่ไก่สีขาววิซิปปะ
วิสิตปะยะ
มีเสียงนกร้องด้วยโหแบบว่าธรรมชาติมากๆ แล้วก็ข้าพเจ้านะคะ ไม่อยากบอกเลยว่าโดนตำแย
เรา
สวีเดนนะคะ
ไปหาดอกบักสิปะ
ให้ดูหน้าตาตำแยสวีเดนนิดนึง เมื่อกี้นั่งค่อม คันและเจ็บมาก 1 2 3
ต้นนี้สมบูรณ์มากเลย น่าจะเป็นอังส์ นิกละดูใบเขาสิคะ อายุเป็น10 ปี
แบบว่าใบอวบสมบูรณ์มาก
อวบ มากสำหรับคนชอบต้นไม้
แล้วก็ต้นสูงมาก
เห็นแล้วก็อยากขุดไปไว้ที่บ้าน แต่อย่าเลย
สู งเกือบเท่าเขาพี่ไก่เนี่ยเมื่อกี้นี้เอาเทียบ เป็นต้นที่สวยและสมบูรณ์มาก ก็ว่าได้ที่เดินมาดูมาเมื่อกี้นี้
นั่นแหละ สวยจริงๆเนาะ
แล้วก็อันนี้ที่ดอกเขาก็จะมีจุดด้วย เหมือนแบบว่า ทรงดอกเหมือนแบบชุดเจ้าหญิงอะ แผ่
เซนต์ปีเตอร์
ใบเป็นจุด อันนี้ก้านใหญ่อวบสมบูรณ์มาก แล้วก็ใบเป็นจุดนะคะ มันสวยมากอะพี่มันหลังฝนตกอะมันดูแบบ เขียวสดชุ่มชื้นเพราะฝนชะเอาฝุ่นออกไปหมด <laughs> ก็พยายามจะให้ดูดอกเป็นยังไงนะคะ
ก็ลักษณะการ
อันนี้ สวยงามมากค่ะ สีสดสวยนะคะ ก็ตั้งเดินมาก็เห็นเยอะมากค่ะวันนี้เยอะมาก เยอะมากๆเลย ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ ลึกเข้ามาเรื่อยๆกันนะคะ
โอ้ยสวยงาม
มันชุ่มด้วยแล้วก็มีหยดน้ำเหมาะกับการถ่ายรูปอย่างมาก ก็
ก็เป็น
จะให้ดูมุมสูงกันนิดนึงนะคะ ก็ขึ้นไปยืนบนก้อนหินค่ะ ตรงนี้ก็กล้วยไม้เยอะมากนะคะ ก็ เขาจะขึ้นอยู่ใต้พุ่มไม้บ้างนะคะ แล้วก็ข้างๆโขดหินนะคะ นี่เป็นลานกว้างมาก เดินไปตรงไหนก็เจอนะคะ ก็วันนี้ก็ฝนตกฟ้ามืดครึ้มนะคะ แต่ก็แดดออกเล็กน้อยก็แสงกำลังสวยค่ะ แล้วก็มีลมนิดนึงนะคะ แล้วก็ ที่นี่นะคะ ตอนที่เดินอีกโซนหนึ่งก็มีเห็ดขึ้นแล้วนะคะ เป็นเห็ดที่ขึ้นในช่วง ฤดูใบไม้ผลิค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากค่ะ ลมแรงนิดนึง แต่ว่าก็ไม่หนาวมาก แล้วก็ที่นี่นะคะที่เห็นต้นอย่างเช่นข้างหน้านี้นะคะ ก็เป็นต้น แบล็คเบอร์รี่นะคะ björnbär ท่าทางว่าที่นี่จะเป็นที่ที่ ในช่วงฤดู คิดว่าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะมีผู้คนมาที่นี่เยอะ เพราะว่ามาเก็บ björnbär ค่ะ มาเก็บไปฟรีๆนะคะ เขาก็ไม่ได้หวง ก็เก็บได้นะคะ แล้วเราก็ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ในการที่จะมาเดินที่ป่านะคะ พื้นที่ป่าอนุรักษ์อะไรพวกนี้ก็เก็บไปได้ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไปทำพายนะคะ หรือไว้แช่แข็งไว้นะคะ หรือว่าเก็บไปกินกับพวกโยเกิร์ตอะไรไอติมอะไรพวกนี้ค่ะ
นี่ดอกอ่อนเขาค่ะ นี่โตขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วจะเป็นฟูๆแบบนี้ อันนี้ดอกแก่แล้ว
เขาสงวนไว้ป่ะพี่หรือว่ายังไงอันนี้
สงวนค่ะห้ามแกะห้ามขุดห้ามดึงห้ามถอนเหลือไม่เยอะแล้วด้วยในธรรมชาติเพราะว่าพื้นที่ละ
ห้ามเด็ด เห็นมีที่โบทอนด้วย
อ๋ออ๋อพื้นที่แบบนี้ในธรรมชาติมันหายไปแล้วไง
อ๋อเขาก็เลย
มัน เขาก็เลยต้องสงวนเอาไว้
ตอนนี้ก็เดินมาเจอวิซิปปะนะคะ
อืม
ได้พี่ไก่พูดพี่ไก่ อยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่
วิซิปปะทำ
วิสิปะเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิค่ะ คือถ้าดอกไม้สีขาวๆดอกนี้บานเมื่อไหร่ ก็เก็บเสื้อผ้ากันหนาวเข้าตู้ได้เลย
คืออากาศจะอุ่นขึ้น
ใช่แล้ว
แล้วเขาเป็นพืชสงวนไหมเนี่ย
เอ๊ไม่นะคะ blå สิเก็บไม่ได้โดยเฉพาะแถวสโกนานี่ blåsippa เก็บไม่ได้เลย
แล้วสีเหลืองเนี่ย
เพราะมีจำนวนน้อยสีเหลืองไม่รู้จักชื่อ sorry
แต่มันเหมือนซิปป่ามากมันเหมือนแบบว่า
นั่นพี่ไม่รู้จักชื่อค่ะ
ให้ดูบรรยากาศให้ดูแบบว่ากว้างๆกันนิดนึง นู้นนะคะก็เป็นทะเลค่ะทะเลบอลติกนะคะหรือเออร์สเตเคิร์นค่ะ ก็ลมแรงนิดนึงนะคะอยู่ชายทะเลค่ะตอน ก็อยู่ไกลออกไปนิดนึงนะคะตอนนี้เราที่ยืนอยู่ในตอนนี้นะคะก็เป็นที่พื้นที่ป่าสงวนค่ะแล้วเดินไปตรงนู้นก็จะเป็นทะเลนะคะหรือเดินไปอีกมุมก็เป็นทะเลเช่นกันค่ะเมื่อกี้เดินไปมาแล้วนะคะ ก็จะให้ดูสภาพป่านิดนึงนะคะที่เรามาดูกล้วยไม้กันนะคะ มีเสียงนกร้องนะคะลมพัดเย็นๆวิวสวยๆนะคะ
เป็นสี
ชื่ออะไรนะคะพี่
หุ้มเลิฟลุ่มมะดอกแมลงภู่นะคะถ้าแปลเป็นไทย
พี่เก๋เดี๋ยวขอยกหน้ามันดู
นี่ แบบนี้ อันนี้ใกล้ละ
อันนี้คือบานใกล้บาน
เกือบละ
เป็นพืชสงวนหรือเปล่าคะเนี่ยหรือไม่ใช่
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่ทราบ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นตำแยสวีเดนนะคะยังไงเข้ามาในป่าตอนที่เดินเข้าไปก็ระวังนิดนึงนะคะคันมากค่ะเวลาโดนก็จะเจ็บมากด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็เดินมาทั่วแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ หวังว่าวิดีโอชุดนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่เดินป่านะคะหรือว่าคนที่ยังไม่เคยมาเดินนะคะก็อาจจะแบบเริ่มคิดที่อยากจะมานะคะก็อย่างที่เคยทำวิดีโอไปนะคะการมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะเคลื่อนไหวร่างกายนะคะก็เป็นประโยชน์ต่อกับตัวคุณเองนะคะกับทั้งร่างกายและจิตใจนะคะแล้วก็การที่ได้มากับเพื่อนก็เป็นการสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ จาก Yui in Lund ค่ะสวัสดีค่ะ